ฉันชอบกินแมงสาบ หรือจะตะขาบ ก็ชอบเหมือนกัน ใครหากมารักฉัน
มึงเก่งไม่ใช่เหรอ มึงเจ๋งไม่ใช่เหรอมาเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเหวอปังปังปัง
กะละมังซักผ้าฟังเด้อล่าผ้าแซ่กะละมัง ฟังฟังฟังกะละมังซักผ้าฟังเด้อล่าผ้าแซ่กะละมัง
แอปใหม่เขาบอกว่าถ่ายหมาแล้วจะแสดงความคิดหมาผมคิดเลยลูก โอ้ยอยากกินไก่ เออเดี๋ยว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 
มีคนแซวว่านั่นหุ่นหรือโอ่งอะ กูก็เลยแซวกลับ นั่นหน้าหรือหนังตีนอะ โกรธกูเฉย งงมากอีดอกใจแคบไหมแซวนิดแซวหน่อยทำเป็นโกรธเนาะ
เอาจริงๆปะเข้าเรียนทุกคาบกูไม่ทราบอะไรเลย กูเพิ่งรู้ว่าอาทิตย์หน้าสอบ กูยังเรียนไม่รู้เรื่องอะไรเลยกะว่าปีใหม่นี้จะตั้งใจเรียนก่อนสอบ นี่กูยังไม่ทันตั้งตัวเลยแม่งสอบแล้ว หนังสือก็อ่านนะอ่านทุกหน้าเลยจำได้อยู่หน้าเดียว หน้าปก แล้วโรงเรียนก็ต้องมาปิดเพราะไอโอไมคอนอีก นี่ขนาดเรียนปกติยังฮะนี่ถ้าเรียนออนไลน์กูไม่ฮะเลยเหรอในการสอบครั้งนี้มีสิ่งเดียวที่ช่วยได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อมั่ว วัดหลังคารั่ว
อย่าโนดกูบอกมึงว่าอย่าไง
โดนแน่มึง
นี่ครับ
ครับ
ช่วยพ่อคิดหน่อยดิพ่อมีตังค์อยู่แค่เนี้ยจะไปทำไงให้ได้ตังค์เยอะๆอ่ะ
แค่100เดียวนี่นะ
ใช่100เดียวเนี่ย
เอาไปซื้อปลา
ซื้อปลามาทำไม
ทำบ่อปลาย่อม
อ๋อเออไงต่อ
แล้วไปซื้อกุ้งทำบ่อกุ้งย่อม
โอ้โหไงต่อไงต่อ
แล้วไปซื้อปูทำบ่อปูย่อม
โอ้โหรวยแล้ววันเนี้ยไงต่อไงต่อ
พอได้ปูได้ปลาได้กุ้งเอาไปลงน้ำเต้า
ออกไก่แดงหมดเลยอย่าไปเล่นดิการพนันพ่อสอนกี่รอบเนี่ยเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยฮะ
ไม่ได้เล่น
ไม่เชื่อหรอก
งั้นบ้านพนันกันไหม